นี่ค่ะดูเด็กๆรำนะคะ
ด้านนั่นละแม่นดังไกล สมพรละสมพรเฮาขอ
ตัวเล็กน่ารักค่ะ
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
เป็นบ้านขัวสูงนะคะ
ยก ยก ยก
ลูกหลานน้องแพมนะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลาน
ตัวเล็กๆค่ะรำดๆค่ะ
สังคีมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ค่ะ เป็นลูกหลานของน้องแพมนะคะ ขอบคุณค่ะแอนรวงข้าวทิพย์ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารโนละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
สวัสดีค่ะพี่ข้าวแช่ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเรืองฤทธิ์สวัสดีจ้าแม่ทิน รวงข้าวทิพย์สวัสดีครับ สวัสดีจ้าแม่ทินและพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะคุณจิรพงษ์ใช่ค่ะ พี่ข้าวแช่นะคะ
เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนโนเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลโนละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋
ค่ะ
ยหมอลำสายทำ
เด็กๆน่ารักทุกคนเลยค่ะป้าคองน่ารักมากเลยนะคะ
ปูเอ๋ยละปูเอ๋ย
เด็กๆ
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำโนละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขโนละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีค่ะพี่ข้าวทิพย์ พี่เรืองฤทธิ์สวัสดีจ้า
น้องแฮม เอ่อต่อไปน้องจะมีด้านศิลปะการรำนะดูแล้วนะ นี่ค่ะ น้องมีความสามารถนะคะทุกคน เพราะว่าดูลีลาจังหวะนะคะ น้องเขาจะเนียบมากนะคะ เพราะว่าเอสแอนดูแล้วนะน้องจะต้องมีการเรียนรำศิลปะ
ค่ะ เด็กๆรำสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะไหว้องค์ปู่แล้วนะคะ นี่ค่ะกราบนะคะ
น่ารักมากเลยน้องแฮมน่ารักมากเลยลูก
สบายดีนะครับ รวงข้าวค่ะ ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อืม นะคะ
นะคะเป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะนี่ค่ะ ไปดูไปดูไปดูคนสวยทำไมออกกลางคันน่ะนะ โอ้
<chuckles>
ย
คนสวยออกกลางคันบ่
จะจบสักทีไม่ไหวแล้ว
อืม
รับเงินค่ารำรับเงินค่า
ขอบคุณค่ะ รบกวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อความไม่พลาดในการรับชมครั้งต่อไป รับชมโฆษณานะคะ คลิปสั้นนะคะ คลิปย้อนหลังเผื่อ เป็นกำลังใจให้แม่บุญถิ่นกกอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์หัวใจพลังบวกๆมานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
ขอบคุณด้วยกำลังใจอยู่นี่
เอ้า แลกไหม
ใจเย็นๆค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวก็จะมีรำต่อไปนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีรำอีกรอบนะคะ
เอาของน้าต่ายบอก
ยัง
ยังเหรอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ
ไม่นึกว่าเจ้าเดียวคนละเจ้าบอก
คนละเจ้าค่ะ คนละเจ้าค่ะ เดี๋ยวเสียสั่งไว้ก่อน
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบนไม่ต้องเสียหรอกอันนี้
มาดูแอดมินของป้าแตนนะคะ สีใบเถานะคะเนาะ สีใบเถาจะมารำกันนะคะ
โอ้แต่ดูมาตั้งเงินแต่หมดนี้
เออมาตะวินเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณธนสรนะคะ แม่ทินได้ลำไหมค่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ พี่เรืองฤทธิ์ไม่ค่อยสบายจ้า เพิ่งตื่นค่ะ หิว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  <laughs> ค่ะ แห่ๆเลยเนาะค่ะเนาะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแอดข้าวแช่ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ คุณเมงคุณโย คุณธนสรสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทั้งสิบแปดท่านนะคะ โอ้เวลาก็ รันเอ๋อซิลัม
สวัสดีค่ะคุณโย คุณธนสรนะคะสวัสดีเช่นกันเด้อค่ะ
โอ้มีปูทำไม ทำไมเยอะขนาดนี้ อ่านไม่ได้แล้วคอมเมนต์เยอะไป
ใช่ค่ะแม่
ขอบคุณที่ข้างแม่แอดมินเป็นนะคะ ข้างไหนข้างซ้ายหรือข้างขวา ถ้าข้างขวาก็เอดแมนนะคะ ข้างซ้ายก็จะเป็นแอดแอนนะคะ ก็แอดมินป้านะคะ
ขอบคุณสิบท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณโยค่ะ คุณธนสรนะคะ ขอบคุณเช่นกันจ้าที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะคะ
ช่วงใหม่ล่าสุด ไม่ใช่นับดาว
อย่างคือต้องเปิดเบิ้ง
นับดาวอ่ะ
ขวามือก็แอดแมนนะคะ คุณสุทธิพร ก็ขวามือของแม่พี
ลาบเทาหรือยังคะรอชมคลิปนะคะอ๋อจะกินลาบเทาด้วยกันแม่ถินบอกคะตอนนี้อยู่ มีดูลำอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะแอดข้าวแช่